คันนี้
อะไรนะ
C Class
มันเหมือน ซี แอล เอส เลยดิ
ใช่
ฮะ
นะ
ซี แอล เอส สีเหลือง
ซี แอล เอส
ฮะ
จีน
อ่า ซี แอล เอส จีน อันนี้มันเป็นโลโก้ เอ็ม จี
อ่า
ซี แอล เอส อังกฤษเว้ย
เอออ๋อเออเออ
เออ คุณไปพูดอย่างนี้ได้ไง ซี แอล เอสอังกฤษ
อ๋อเขาใช้ธงอังกฤษนี่หว่า
เออ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
โอ้โห
อย่างนี้มี daytime running light
พอเปิดมาปุ๊บ โอ้โหส่องไฟก่อนเลย
sunroof สีเหลือง
ตัวท็อปสุด
ท็อปสุดตัว X
X Sunroof
คันนี้ผมบอกเลยถูกกว่าป้ายแดงสองแสน
โอ้โห
สองแสนคุณตั้ม
แล้วตอนนี้ไม่ต้องซื้อป้ายแดงแล้ว
ป้ายแดงเจ็ดแสนกว่าเจ็ดแสนเจ็ดเจ็ดแสนแปดตอนนี้ผมขายราคาพิเศษนะสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
โอ้ย
แล้วไมล์เท่าไหร่นะ
นะ
เจ็ดพันโล
ไม่หลักพัน
ใหม่กว่านี้ก็ไปโชว์รูมแล้วกัน
อ่า
ใหม่กว่านี้ก็ไปโชว์รูมแล้วกัน
ป้ายแดงไม่มีชุดแต่งนะ
ไม่มีชุดแต่งนี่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 ชุดแต่งนี่ไฟวิ่ง
อ่า ป้ายแดงไม่มีชุดแต่งป้ายแดงไม่มีฟิล์ม
เห็นไหม อ่า นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหเป็นไงผู้จัดการผมนี่รู้งานจริงเลย้
อ่า เอ้ย เย
แหมเดี๋ยวเติมให้อีกกระป๋อง
<laughs> คันนี้กล้องรอบคันด้วยนะ
นะกล้องรอบคัน Around View Monitor เรียกว่าออปชั่นมันมันคุ้มมากๆผมบอกเลย
อ่า ไอสมาร์ท
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนี่ผ่อนเดือนเท่าไหร่คุณตั้ม
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทผ่อนเดือนหนึ่งประมาณเจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันกว่าบาทใครอยากได้รถคันแรกที่เรียกว่าออปชั่นคุ้มๆรถขับดีๆใหม่ๆแล้วยังมี
เนี่ย
warranty ศูนย์ต้องคันนี้
ศูนย์ ใช่
ต้องคันนี้เท่านั้นแล้วเรายังมี inspection ให้ด้วยนะ
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ อ่า inspection นี่อะไร
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใหม่แค่แค่ตัวรถ
inspection คือคืออะไร
เรามีอ่าการตรวจสอบคุณภาพจากญี่ปุ่น
อ่า อ่า inspection โครงสร้างนะ
คันหนึ่งนี่ต้นทุนผมใส่ไปอีก สองพันห้าร้อย
inspection โครงสร้าง
ไม่ต้องไปจ้างนะ
ระบบไฟระบบแอร์ระบบเครื่อง
อ่า อ่า คัดทรงคัดซีมี report ให้ดูหมด
นะครับ ดูหมดทุกอย่างใช่ครับ
นะถึงแม้รถมันจะใหม่ขนาดนี้แต่เราก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจ
อ่าเราก็ มั่นใจว่าทำไมรถใหม่ถึงขายลูกค้าชอบถามว่า
มั่นใจ ใช่
รถยังใหม่เลยทำไมมาขาย
บางคนเขาผ่อนไม่ไหว
อ่านะไม่ต้อง
อ่าเขาตัดภาระ
ไม่ต้องแปลกใจ
หรือเขามีรถหลายคันเพราะเรารับประกันลงสัญญาให้นะ
ลูกค้าชอบแปลกใจ ถูกต้อง
ลูกค้าถ้าไปเจอคันนี้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเลย
เอามาคืนเลย
เอามาคืนเลยรับประกันลงสัญญาให้
เอามาคืนเลย ครับผม
สวัสดีมาม่าแม่กูก็มาด้วยอ่ะ
<laughs> ยังไง
นี่จะได้รู้เลยลูกขยัน
ช่วยกันทำมาหากิน
ลูกขยันทำมาหากินเป็นไง
<laughs> อ่า
อ่ะนี่นะกู inspection นะว่ารถสวยรถดีคันนี้มีซันรูฟให้ด้วยนะ
มี อ่า
อ่ามีซันรูฟด้วยจริงๆอยากโชว์ภายในมากเลยนะใครคันนี้ภายในสวยสวยมันนี่เด็ก
อ่ะ
อ่าน้องปิดผ่านไหมผ่านไหมผ่านเออผ่านอยู่แล้วนี่คันนี้ภายในเบาะดำแดงจอมอนิเตอร์มันมันคุยกับคนได้นะคันนี้
อ่า ไม่ติด มันมันไม่เหงา
ขึ้นไปถึงมันจะฮัลโหล เอ็ม จี
อ่าเห็นไหมอ่าเปิดแล้วเปิดแล้วเห็นไหม
อ่า
อ่าเห็นไหม
สวยนะ
นี
เป็น่ไงเป็นไง
จอยาวจอเต็มวิทยุ
โอ้โหคุณตั้มต้องเปิดกล้องสาดเขาอีกเป็นไง
อ่า
อ่ะมันเป็นสปอร์ตซีดานที่อยู่ในกระแสคันนี้แล้วบอกเลยว่า
ไฟท้าย ไฟท้ายสวยมาก
ได้คันนี้โอ้โหไฟท้ายนี่ก็ยิ่งสวยเป็นไง
ไฟท้ายสวยมาก
คันนี้ผ่อนเท่าไหร่นะเมื่อกี้ย้ำลูกค้า
ผ่อนเจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันกว่าบาทนะลูกค้าแล้วตอนนี้โปรโมชั่นนี่ขับฟรีสามเดือน
ถูกต้อง
ขับอีกทีไปผ่อนปีหน้าเลย
ออกปีนี้ผ่อนปีหน้า
นะออกปีนี้ผ่อนปีหน้าอ่ะมาอย่าลืมนะฮะ เอ็ม จี Z เอ่อ เอ็ม จี ห้า
อ่าเอ็มจีห้า
เรายังมีอีกสองคันมีแดงแล้วก็มี แซด เอส ด้วยไม่น้อยๆทุกคัน
ถูกค่า แอลเอ็ม จี นะ
อ่าถ้าใครอยากได้
มีเอสยูวีด้วย
เอ็มจีมาเลย
เอส ยู วี